คุณผู้ชมค่ะ ครั้งนี้เราจะเดินทางจากกรุงเทพไปลาวประมาณสองสัปดาห์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าแขกเมืองทางตอนใต้ของลาวค่ะ จากนี้ไปจะนั่งรถระหว่างประเทศไปลงที่จังหวัดนครพนมค่ะ โปรดดูให้จบนะคะ
สวัสดีทุกๆคนนี่คือไทย ลาว ญี่ปุ่น ทีวีครับ ตอนนี้กำลังนั่งรถตุกๆเพื่อไปสถานีขนส่งที่ท่าแขกลาวครับ สถานีขนส่งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองท่าแขกประมาณ ห้า กิโลเมตร และรถตุกๆท่าแขกก็แพงมากครับ พวกเขาขอเงิน หนึ่งแสนกีบประมาณ สองร้อย บาท แต่ครั้งนี้เจ้าของเกสต์เฮาส์ได้เจรจาและให้ขึ้นได้ในราคา สองหมื่น กีบครับ แต่คนขับแวะร้านค้าระหว่างทางเพื่อซื้ออาหารเช้าครับ ยังมีเวลาก่อนที่รถบัสจะออกเราจะไม่เร่งรีบครับ เรามาถึงสถานีขนส่งครับ รถไปนครพนมมาแล้วเป็นคนไทย หรือคนลาวที่มาท่าแขกจากนครพนมครับ ในรถบัสครับ รถเมล์คันนี้เป็นรถเมล์ไทยครับ สวยนะ รถเมล์ระหว่างประเทศจากท่าแขกและนครพนมให้บริการไปกลับวันละสี่เที่ยวครับ ออกเดินทางเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในตอนเช้าครับ และเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีและ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีในตอนบ่ายครับ ทั้งท่าแขกและนครพนมออกเดินทางเวลาเหมือนกันครับ ค่าโดยสาร เจ็ดสิบห้า บาทครับ รอบนี้เราจะขึ้นรถตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เราออกเดินทางตามกำหนดนะครับ รถเมล์คันนี้ข้ามสะพานไปนครพนมสะพานนี้เรียกว่าสะพานมิตรภาพครับ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองท่าแขกครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเพื่อถึงที่นั่นครับ ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองของลาวครับ คนข้ามแดนที่นี่ส่วนใหญ่เป็นคนลาวและคนไทยครับ และเป็นคนญี่ปุ่นคนเดียวอาจจะไม่มีคนจากประเทศอื่นเข้ามาด้วยครับ รอจนกว่าผู้โดยสารทั้งหมดบนรถเมล์จะผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองครับ เมื่อทุกคนผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้ว รถเมล์ก็จะออกเดินทางครับ เราจะข้ามแม่น้ำโขงชมวิวแม่น้ำโขงจากบนรถเมล์ได้สักพักนะ มาถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองของไทยครับ จากนี้ไปก็เป็นขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองของไทยครับ เราสามารถเข้าประเทศไทยได้โดยไม่มีปัญหาครับ จบทริปลาวแต่เราจะเที่ยวอีสานของไทยต่ออีกสักระยะครับ ไปนครพนมจากตม.ครับ เมื่อเทียบกับประเทศลาวถนนสะอาดกว่า ดังนั้นรถเมล์จึงไม่ส่ายแม้ในความเร็วสูงครับ ถนนในเมืองไทยสะดวกสบายครับ มาถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารที่นครพนมครับ มีรถเมล์ประจำทางไปกรุงเทพจากสถานีขนส่งนี้ด้วยครับ แต่คราวนี้จะไม่เข้ากรุงเทพโดยตรงแต่จะลงใต้จากนครพนมไปมุกดาหารและอุบลราชธานีครับ ค้างคืนที่นครพนมนะ ทันใดนั้นเราก็มาถึงริมแม่น้ำโขงมีหอนาฬิกาเวียดนามครับ แม่น้ำโขงที่มองจากลาวนั้นใหญ่ แต่แม่น้ำโขงที่มองจากไทยก็ใหญ่เช่นกันอานั่นเป็นเรื่องธรรมชาติเท่านั้นนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ครั้งหน้าจะไปวัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ วันนี้แค่นี้นะครับ